ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่าน มาพบกันในช่วงก่อนออกนะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบซื้อลอตเตอรี่ อยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ แล้วก็ฟันธงตัวเลขวันที่สิบหกกัน วันที่สิบหกเมษายนนะครับ งวดที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีกับ เพื่อนๆที่รับชมคลิป งวดที่แล้วแบ่งปันกันฟรีเลยนะครับ วงกลมให้ทุกตัวเลย วงกลมเน้นให้นะครับถูกทุกคน นะครับ ในคลิปนี้นะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ นะครับ สูตรที่ถูกงวดที่ผ่านๆมานั่นเอง นะครับวันที่สิบหกเมษายนนะครับ มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นี่คือเลขสรุปฟันธงให้นะครับ เป็นโครงสร้างตัวเลข หลักร้อยนะครับจะมีประมาณนี้ห้าตัว นี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมด งวดที่ผ่านมาผมก็วงเอาไว้ให้นะครับ ถูกทุกคนกับเลขแปดหนึ่ง ตัวเลขกลุ่มนี้นะครับเราตัดแล้วนะครับจะเหลือแค่สามชุดหรือว่าสองชุดเท่านั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ พอตัดออกมาแล้วนะครับ จะได้แบบนี้ นี่คืองวดหกสองหก จะมีแค่สามชุด อย่างงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีแบบนี้ สี่แปดหนึ่งนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับวิธีการคิดการคำนวณนะครับ นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ เพราะตัวเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง ส่วนใครสนใจอยากได้สูตร ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง ทักมาสอบถามได้ หรือจะโทรก็ได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ ขอบคุณอีกครั้งน้ำใจนะครับแบ่งปันกันเข้ามานะครับงวดที่แล้วนะครับ เลขฟันธงชุดเดียวก็ถูก นะครับสามชุดก็ถูก นะครับแล้วที่วงให้ก็ถูกถูกทุกจุดเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับวิธีการคิดการคำนวณตัวเลข ใครชอบคิดห้ามพลาด ฝึกคิดฝึกคำนวณด้วยกันได้ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ผมจะย้อนให้ดูนะครับ จากงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ เพื่อที่ให้ทุกคนนะครับรู้วิธีการคิดการคำนวณตัวเลข ว่าทำกันยังไง ส่วนวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก็จะทำให้ด้วย นะครับ เรามาดูว่า จะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข นี่คือหลักร้อย นี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง ในแต่ละหลัก เราตั้งตัวเลขให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ สูตรของเราจะมีเลขคงที่ที่เราต้องตั้งทุกหลัก ก็คือเลขสองห้า นะครับเลขสองห้าตั้งทุกหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนั่นเอง แบบนี้ ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณตัวเลข ดูดีๆนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยเราใช้จุดนี้ตลอดนะครับ หลักสิบมีแค่จุดเดียว ใครดูงวดที่ผ่านมานะครับให้ดูเลขท้ายครั้งที่สองหลักสิบตรงนี้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายให้วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็เลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปวิธีการบวกเลข สามบวกศูนย์บวกศูนย์ได้สามนะครับให้เอามาวางคู่กับเลขสองตัวนี้ ศูนย์เอามาวางได้เลยนะครับ เก้าบวกห้าสิบสี่ สี่บวกแปดได้สิบสองมาวางตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนบวกลงมานะครับสองบวกสามได้ห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าแบบนี้ มีทั้งหมดห้าตัวนะครับทุกหลักเลยนะครับ ได้สอง ได้สาม สี่ ห้าแล้วก็หก หลักหน่วยก็เหมือนกันนะครับได้เท่ากับเลขสี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดแบบนี้ ทีนี้เลขทุกตัวถ้าเราจับคู่กัน ถ้าเป็นหลักสิบหลักหน่วยจะได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่ ถ้าไปจับหลักร้อยด้วยจะเป็นเจ็ดสิบห้าคู่ ไปหาลอตเตอรี่ไม่เจอแน่ๆ วิธีการตัดตัวเลข เราจะไปเลือกหลักสิบเป็นตัวยืนนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่ หลักสิบสองตัวล่างกับหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง ตรงนี้หลักสิบรางวัลที่หนึ่งตรงนี้หลักสิบสองตัวล่าง สองจุดนี้ให้บวกกัน ศูนย์บวกเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดให้มาตั้งคู่กับเลขห้า แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็บวกกัน เจ็ดบวกห้าได้สิบสองก็คือเลขสอง พอเราได้เลขสองตัวนี้แล้ว ให้เรามาดูที่หลักสิบห้าตัวนี้ เราจะเลือกตัวที่เป็นเลขคู่เหมือนเลขสองออกมาก็คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เลขคี่จะเป็นตัวรอง นะครับ ให้เรานำเลขสองเลขสี่เลขหก มาวางแบบนี้ นะครับ ทีนี้ เราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ เพราะว่าขาดหลักร้อยกับหลักหน่วยนั่นเอง หลักร้อยกับหลักหน่วยเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว นะครับจะเลือกมาแค่ตัวเดียว ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับงวดนี้บวกกันได้หก ส่วนหลักหน่วยก็บวกกันได้หกเช่นกัน แล้วเราก็บวกกันแบบนี้ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งคู่ของหนึ่งจะเป็นเลขหกเป็นคู่มิตรกัน ตรงนี้หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง คู่มิตรเป็นเลขหกเหมือนกัน หรือถ้าทุกคนไม่เข้าใจให้ทุกคน บวกไปห้า บวกไปห้าก็จะง่าย นะครับ วิธีการฟันธงตัวเลขเลขห้าตัวนี้เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว เราก็แค่เลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมาแค่นั้นเอง ฟันธงไปที่หลักร้อย เลือกตัวที่ซ้ำกันออกมา ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เราก็นำเลขหกไปวางข้างหน้า แล้วก็นำเลขหกไปวางข้างหลัง แบบนี้ เลขตัวนี้ ไม่จำเป็นต้องไปเลือก ก็ได้เพราะออกยากเป็นเลขตองนั่นเอง สรุปแล้วก็มีแค่สองชุดที่เราเลือกเน้นออกมาในงวดนี้ เราคิดจากหนึ่งมีนาออกสิบหก เลขที่ออกคือหกสองหกนั่นเอง ใครที่รับชมทุกงวด ดูคลิปทุกงวด ก็ใช้สูตรเดิมนี่แหละครับ ยังถูกต่อเนื่องอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ งวดที่ผ่านมาผลงานเราได้เห็นอยู่แล้วนะครับที่ผมได้วงเอาไว้ให้แจกกันฟรีๆถูกกันทุกคน ได้มีเงินไปสงกรานต์กัน นะครับ ส่วนงวดนี้สำหรับใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขเรามีสูตรส่งให้จะได้คิดเองทำเองได้ นะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะไปเสี่ยงโชคอีก เราก็ไปจดข้อมูลนะครับตามที่ กองสลากเขาตักมา ก็จะเป็นแบบนี้หกสองหก นะครับ เราก็ตั้งตั้งเลข คงที่คือเลขสองห้า แบบนี้ เลขสองห้าตั้งทุกหลักเลยแบบนี้ ตำแหน่งใช้จุดเดิมนะครับ วงไปที่หลักพัน หลักสิบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า ฝั่งหลักสิบมีแค่ตัวเดียวคือจุดนี้หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ส่วนหลักหน่วยให้วงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบตรงนี้ นะครับในแต่ละงวดตัวเลข ที่ตักตวงมาจะไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณเราใช้จุดเดิมตำแหน่งเดิมนั่นเอง เราเรียกว่าจุดขยันออกนะครับ เจ็ดบวกสองบวกศูนย์ได้เก้านำมาวางตรงนี้ เลขสองมาวางได้เลยนะครับ แปดบวกหนึ่งบวกเก้าได้สิบแปดมาวางตรงนี้ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้านี่คือหลักร้อย บวกกันได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่คือหลักสิบ แปดบวกสองได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นี่คือหลักหน่วยนั่นเอง นะครับ ทีนี้วิธีการจับคู่ เราจะเลือกทั้งหมดไม่ได้ เราจะไปตัดที่หลักสิบเหมือนเดิม เราก็วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบสองตัวล่าง สองจุดนี้บวกกันได้เท่ากับเลขเก้า นำมาวางตรงนี้ เก้าบวกห้าจะได้เท่ากับเลขสิบสี่ก็คือสี่ เพราะฉะนั้นเลขสี่ตัวนี้เป็นเลขคู่ตัวที่เราเลือกเป็นสี่เป็นหกเป็นแปดนั่นเอง ใครที่ดูคลิปในงวดที่ผ่านมาก็คงจะเห็นแล้วว่าเราเลือกตัวนี้ออกมานะครับ ฟันธงไปที่หลักสิบก็คือสี่ หก และก็แปดนั่นเอง ทีนี้สำคัญที่หลักร้อยกับหลักหน่วยที่เราฟันธงมาแค่ตัวเดียว เราจะเลือกตัวไหนนะครับ ฝั่งหลักร้อยตัวนี้ บวกกันได้สี่ ฝั่งหลักสิบตัวฝั่งหลักหน่วยตัวนี้บวกกันได้หนึ่ง เวลาบวกกันก็จะได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับเป็นคู่มิตรก็คือบวกห้า หนึ่งบวกห้าได้หก คู่มิตรจะเป็นหนึ่งก็คือบวกห้านั่นเอง ทีนี้เราก็สามารถเลือกตัวเลขได้เราเลือกตัวที่ ซ้ำกันแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักร้อย ซ้ำกันแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เราก็นำเลขสี่มาวางข้างหน้า แบบนี้นะครับแล้วก็หนึ่งมาวางข้างหลังแค่นั้นเอง เลขก็จะมีสามคู่แบบนี้ทุกงวดสามชุด วันที่สิบหกมีนาคำนวณออกวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ที่เราคำนวณแจกทุกคนนั่นเอง นะครับ เลขที่ออกคือเลขสี่แปดหนึ่งนั่นเอง นะครับเห็นไหมครับสี่ แปด แล้วก็หนึ่ง แล้วนี่คือตัวที่ถูก แบบนี้ นี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมาที่ทำแล้วแจกฟรีนั่นเอง ให้ทุกคนได้พิสูจน์ก่อน แล้วก็ถูกกันทุกคนด้วย นะครับส่วนงวดนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับตามที่บอกไว้เราจะส่งให้งวดนี้แหละ ทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็น นะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ทุกคนสามารถคิดเองได้ สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับติดต่อมาเบอร์นี้ นะครับศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับให้ติดต่อมาเบอร์นี้ สูตรที่ถูกนี่แหละเดี๋ยวจะส่งไปให้ ไปคิดเองทำเองได้ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะช่วยคิดตัวเลขไปด้วยว่า งวดนี้มีเลขตัวไหนบ้าง แล้วจะมีเลขฟันธงให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้างวันที่ สิบหก เมษายนคืองวดหน้า นะครับเลขตัดแล้วจะเหลือสามชุดบางงวดก็จะเหลือสองชุด หรือใครจะโทรมาก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยกับผมได้ นะครับสนใจก็ทักมานะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาสัญญาเอาไว้ว่าใครอยากได้สูตรก็ติดต่อมางวดนี้ เพราะงวดที่แล้วแจกฟรีไปแล้วถูกไปแล้วด้วยนะครับ เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูว่าวันที่สิบหก เมษายนคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นี่คือเลขที่เพิ่งออกไปนั่นเอง เราก็ตั้งเลขสองห้า ตั้งเลขสองห้า สองห้า นี้เป็นเลขคงที่นั่นเองนะครับเราต้องตั้งทุกหลักอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขสูตรสามตัวหรือว่าสองตัวนะครับ ตำแหน่งที่ต้องคำนวณนะครับหลักพัน หลักสิบแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักสิบวงไปที่ตัวเดียวคือเลขหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยสองตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง สูตรที่ส่งไปให้นะครับผมจะวงแบบนี้ไปให้เลยนะครับ วงแบบนี้เลยนะครับ จะมีอธิบายทุกจุด ที่แน่ๆนะครับเราคิดงวดวันที่สิบหกไปให้ด้วยนะครับเมษายน ไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง สามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งมาตั้งตัวนี้ เลขสี่ยกมาตั้ง ศูนย์บวกสองบวกห้าได้เจ็ดก็มาตั้งตรงนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับจดไว้ดูได้ สี่บวกสองได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ดบวกสองได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สาม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จับคู่ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคู่ แต่ผมไม่จับคู่ให้นะครับเจ็ดสิบห้าคู่มันเยอะไปนะครับ ผมจะจับคู่ให้แค่สิบห้าคู่เท่านั้น ไม่เกินนี้ นะครับ เพราะเราใช้ตัวตัดตัวนี้ บวกกันนะครับได้เท่ากับเลขสิบเจ็ดก็คือเจ็ดมาวางตัวนี้ บวกกันจะได้เท่ากับสิบสองก็คือสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขสองตัวนี้เป็นเลขคู่นะครับเลขที่เราเลือกออกมาคือเลขหก แปด ศูนย์ ใครที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หก แปด ศูนย์นะครับให้วางไว้ในตำแหน่งหลักสิบนั่นเอง ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับ ทีนี้หลักร้อยล่ะ หลักร้อยเนี่ยเลขทั้งหมดมีห้าตัวเนี้ย เราจะต้องเลือกมาแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้า ฝั่งนี้ก็เช่นกันเลขห้าตัวนี้ เราจะเลือกแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหลัง ก็จะเป็นเลขทั้งหมดสามคู่ แต่เราจะเลือกไม่ได้ถ้าเราไม่รู้จุดนี้ และก็จุดนี้ นะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วสนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมต้องส่งไปให้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยตรงนี้ได้ทั้งหมด เพราะว่าที่มาทำตรงนี้นะครับเราก็ไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง นะครับ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครมี ไลน์ ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไป ใครไม่มีไลน์ก็โทรเข้ามาได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย สูตรที่ส่งไปให้นะครับ ผมจะบอกทุกจุดเลยนะครับ ทุกจุดนะครับทำง่ายโดยเฉพาะจุดนี้ตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวาง เลือกมาแค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าข้างหลังเลขมีแค่สามคู่เท่านั้น สนใจก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ แต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมด อันนี้จับคู่ให้เหมือนเดิมนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี้จะเป็นหลักร้อย หก แปด ศูนย์นะครับศูนย์ หก แปดนี้จะเป็นหลักสิบที่เราฟันธงนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับผมไม่ได้วงให้นะครับงวดที่แล้ววงให้นะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าสูตรนี้มีความแม่นยำจริงนะครับแล้วก็ออกได้จริงๆด้วยแปด หนึ่งนั่นเอง ส่วนงวดนี้ก็ตามนี้ แต่ถ้าเราได้สูตรไปคิดเองทำเองนะครับเลขในกลุ่มนี้จะมีแค่สามคู่นะครับงวดนี้ แล้วก็จะมีฟันธงชุดเดียวให้ด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามารับสูตรได้ นะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ข้อมูลที่ส่งไปให้นะครับเป็นแนวทางการคำนวณตัวเลขล่วงหน้าจากสถิติที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก และก็ให้นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ยินดีกับทุกท่านในงวดที่ผ่านมาที่ถูกกันนะครับ สมาชิกทุกท่านก็ถูกเช่นกันนะครับฟันธงตัวเดียวถูกทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมีโชค มีลาภมีเงินมีทองนะครับและสำคัญที่สุดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ